นิทานอีสปเรื่องแมงป่องกับเต่าทอง แมงป่องและเต่าทองเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เต่าทองต้องข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวและเต็มไปด้วยอันตราย แมงป่องจึงอาสาให้เต่าทองขี่หลังของมัน และบอกว่าจะดูแลเป็นอย่างดี แต่ในขณะที่กำลังจะข้ามแม่น้ำไปนั้น แมงป่องกลับใช้เหล็กในที่ปลายหางต่อยเจ้าเต่าทอง เต่าทองนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด แล้วถามแมงป่องว่าเจ้าลืมสัญญาที่เคยให้ไว้กับข้าแล้วหรือ แมงป่องยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และตอบว่า ก็มันเป็นสัญชาตญาณของข้านี่นา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อถือใครเพียงเพราะคำพูด แต่จงดูพฤติกรรมในอดีตของเขาด้วย พุทธภาษิตมิตรทุพโพหิปาปโก ผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวแท้ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องปลาน้ำเค็มกับปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดตัวหนึ่งอยากออกไปสำรวจโลกน้ำเค็มดูว่าเป็นอย่างไร วันหนึ่งมันจึงว่ายจากบึงน้ำออกสู่ทะเล ที่นั่นมันได้พบกับฝูงปลาน้ำเค็มมากมาย มันจึงคุยว่าข้าคือปลาน้ำจืดที่ที่ข้าอยู่นั้นงดงามมาก ข้ามนอไอจอว่าพวกเจ้าต้องไม่เคยเห็นที่ไหนสวยขนาดนั้นมาก่อนแน่ๆ ปลาน้ำเค็มตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่าหยุดโม้เรื่องน่าเบื่อได้แล้ว หากเจ้ามีดีจริงทำไมเวลาที่ชาวประมงจับพวกข้ากับพวกเจ้าไปขาย พวกข้าถึงมีราคาสูงกว่าและเป็นที่ต้องการของคนรวยมากกว่า ส่วนพวกเจ้ากลับมีราคาถูกกว่าล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรดูถูกผู้อื่นหากตัวเราไม่ดีจริง พุทธภาษิตตเมวะวาจังภาเสยยายอัตตานังนอตาปเย ควรกล่าวแต่วาจาที่ไม่ยังตนให้เดือดร้อน ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องควายหนุ่มกับควายแก่ ควายหนุ่มตัวหนึ่งเห็นควายแก่อีกตัวทำงานหนักทุกวัน ในขณะที่ตัวมันสุขสบายไม่เคยทำอะไรเลย ก็รู้สึกเวทนามันจึงบอกควายแก่ว่าท่านแก่ป่านนี้แล้วยังจะทำงานหนักอยู่อีก เดี๋ยวก็เหนื่อยตายพอดี ทำไมท่านไม่พักบ้างล่ะ ดูข้าสิไม่เห็นต้องทำงานก็มีอาหารให้กินอยู่สุขสบาย ควายแก่ฟังแล้วก็ทำเฉยไม่สนใจ วันหนึ่งควายหนุ่มที่วันๆเอาแต่กินกับนอนก็ถูกส่งไปขายที่โรงฆ่าสัตว์ เพราะเจ้าของเห็นว่าเลี้ยงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ความแก่จึงสอนควายหนุ่มตัวอื่นๆว่า ถ้าพวกเจ้าไม่อยากมีจุดจบแบบเจ้าควายตัวนั้น ก็จงทำงานกันต่อไป เพราะการทำงานจะทำให้เจ้ามีค่า และเจ้าก็จะได้มีชีวิตที่ยืนยาว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่อยู่อย่างมีคุณค่าย่อมดีกว่าผู้ที่อยู่โดยไร้ประโยชน์ พุทธภาษิต โยรักขติ อัตตานังรักขิโตตัสสะพาหิโร ผู้ใดรักษาตนได้ภายนอกของผู้นั้นก็เป็นอันรักษาด้วย ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องหมอกบกำมะลอ วันหนึ่งในฤดูฝนกบตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมานั่งบนใบบัวพร้อมประกาศให้สัตว์ทั้งหลายรู้ว่า ข้าเป็นหมอที่รอบรู้ทั้งเรื่องและสามารถรักษาโรคต่างๆได้ใครมาให้ข้ารักษาจะไม่คิดค่าตอบแทนเลย สัตว์ตัวอื่นๆได้ยินกบพูดเช่นนั้นต่างก็พากันดีใจที่หมอกบจะช่วยรักษาให้หายป่วย สุนัขจิ้งจอกที่เดินผ่านมาได้ยินเข้าก็พูดจาเหน็บแนมเจ้ากบว่าก่อนที่เจ้าจะรักษาสัตว์ตัวอื่นๆให้หายป่วยเจ้าไปรักษาผิวหนังอันอัปลักษณ์ของตัวเองให้หายก่อนจะดีกว่าไหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนที่คิดจะช่วยเหลือใครจงช่วยเหลือตัวเองให้ดีเสียก่อน พุทธภาษิตปฏิมังเศษมัตนาจงพิจารณาตนด้วยตนเอง ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องแม่สุนัขจิ้งจอกกับแม่สิงโต เช้าวันหนึ่งแม่สุนัขจิ้งจอกพาลูกๆออกมาวิ่งเล่นกันในป่าแต่บังเอิญไปเจอแม่สิงโตกับลูกสิงโตอีกหนึ่งตัวแม่สุนัขจิ้งจอกจึงถามแม่สิงโตว่าทำไมท่านถึงมีลูกแค่ตัวเดียวเองล่ะดูข้าสิมีลูกตั้งหลายตัว น่ารักทั้งนั้นเลยถ้าท่านมีลูกเท่าข้าท่านคงจะภูมิใจน่าดู แม่สิงโตไม่สนใจคำพูดของแม่สุนัขจิ้งจอกเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะเดินจากไปมันหันกลับมาทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเรียบๆไว้ว่าก็จริงอยู่ที่ลูกของเจ้าน่ารักทุกตัว แต่เมื่อพวกเขาโตขึ้นก็เป็นได้แค่สุนัขจิ้งจอกส่วนลูกของข้าถึงจะมีแค่ตัวเดียวแต่จำไว้ว่าวันข้างหน้า เขาจะได้เป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่าทั้งปวงนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปริมาณไม่สำคัญเท่าคุณภาพพุทธภาษิตปัจเจกจิตตาปุถุสัพพสัตตาประดาสัตว์ต่างคนก็แต่ละจิตแต่ละใจ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ช่วยกันกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลยส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ